สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มก็สิพาพี่น้องค่ะ สาวเฉิ่มว่าสิพาพี่น้องนะคะ ไป แม่เจี๊ยบโทรมาบอกว่าจะเอาดอกผักติ้วว่าซั่นค่ะ ดอกผักติ้วออกงามงามว่าซั่น ปีที่แล้วเราก็ได้ไปเอาเทื่อนึงเนาะเถอะเนาะ แต่ว่าปีที่แล้วเขาปั๊มออกอยู่ปีนั้น มื้อก่อนมื้อหนึ่งหั่นสาวเฉิ่มไปเบิ่งอันนั้นกำลังแตกตุ่ม ยังบ่ทันเป็นนั่น มื้อนี้ออกดอกขาวอัวรัวแล้วซั่น พาไปเบิ่งค่ะ พาไปขี่ไปถนนใหญ่เด้อเถอะ ขี่ไปถนนใหญ่ลองเบิ่ง เพิ่นฮอดไสละถนนใหญ่ ถนนตัดใหม่ค่ะ บ้านสาวเฉิ่มจะมีมอเตอร์เวย์แบบใหญ่ๆเลยเด้อค่ะ จะมีมอเตอร์เวย์มา พาไปเบิ่ง <laughs> หาเลาะเก็บผักติ้วพี่น้อง เอาไว้แกงใส่ปลากินกับป่นเนาะ ดอกผักติ้วค่ะ ปีหนึ่งจะได้กินเทื่อหนึ่งเด้ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง นี่ขึ้นลัดขึ้นไปบ้านเล่านี่ล่ะ สิพาไปเบิ่งมอเตอร์เวย์ใหม่ค่ะ พาไปเบิ่งที่ไอ้อิหยังก็ล่ะ ถนนตัดใหม่เนาะ เพิ่นเอิ้น นี่ล่ะค่ะ เนี่ยพี่น้อง มันจะสุดบ้านเล่าเด้อค่ะ สุดบ้านเล่า แต่ว่าบ้านเล่าที่ว่าบ้านแม่เจี๊ยบเนี่ยมันแยกไปทางนี้อีกเนี่ยค่ะ เลี้ยวไปทางนี้ นี่ เลี้ยวไปทางนี้มันจะยังเป็นบ้านเล่าอยู่ แต่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดเรื่องสิยื่นไปเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะเถอะเนาะ เป็นบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยค่ะ เริ่มตั้งเขตนี้ไป บ่รู้ว่าเพิ่นจะให้เริ่มตั้งแต่ไสเด้อค่ะ อาจจะเริ่มตั้งแต่เขตตรงนี้ อาจจะเริ่มตั้งเขตตรงนี้ก็ได้นี่ค่ะ ขี่มาอีก 200 เมตรเนี่ยค่ะ นี่เด้พี่น้อง ที่สาวเฉิ่มบอกให้ฟังเนี่ยค่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดถนน ถนนตัดใหม่ ถนนสี่เลนเนาะเถอะเนาะ ถนนสี่เลนเนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ่ง สาวเฉิ่มสิถ่ายทางนี้ให้เบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ดู พี่น้องเบิ่งค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นยามใดมาขี่ถนนเส้นนี้เนาะ นี่พี่น้อง เบิ่งค่ะ คนไอ้พี่น้องไทยในเมืองอีหยัง หรือว่าเพิ่นมีเงินเพิ่นก็มาหาจับจองอยู่ที่แถวนี้หมดเด้อค่ะ เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นก็ขายอยู่ คันเพิ่นได้ราคาเนาะเถอะเนาะ เนี่ยพี่น้องพุ้นน่ะ ที่แม่เจี๊ยบก็สิขายอยู่เด้อพี่น้อง ถ้าแม่นพี่น้องสนใจน่ะ ที่แม่เจี๊ยบ ที่แม่สาวเฉิ่มเนี่ยค่ะ เนี่ย ใกล้ๆเนี่ยล่ะ เห็นเนาะ โอ้ สอนนี่ กว้างใกล้จะแล้วแล้วเนี่ย เห็นเพิ่นเอาสีขาวๆน่ะมาลงล่ะเถอะ เออ เพิ่นเอาสีขาวๆมาลงล่ะ โอ้ ใหญ่มากเลยค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ กว้างเลย นี่เดี๋ยวพ่อแม่ตรงนี้บอกว่าแม่เจี๊ยบว่าสิขายน่ะเนาะ นี่ที่ตรงนี้ค่ะ นั่นบ้านน้องสะใภ้สาวเฉิ่มเด้อค่ะ เพิ่นกำลังอันนั่นบ้านแม่เพิ่นอีก เนี่ยน่าจะเป็นที่ตรงนี้ล่ะ เนี่ยถนนขาวๆเนี่ย อยู่เถินพอดีตัวน่ะเถอะ เออ นี่เด้ นี่แหละตรงนี้ละเนี่ย แม่เจี๊ยบเราก็อยากขายอยู่ค่ะเนี่ย 3 ไร่เด้อพี่น้องเนี่ย โอ้ กว้างอยู่ดิน่ะเถอะ เห็นปะ ตรงนี้เลยเนี่ยพี่น้องเนี่ย ตรงนี้เลยเด้อค่ะเนี่ย ตรงติดกับเสาอันนี้เนี่ย นี่แม่เจี๊ยบเราก็อยากขายอยู่เนี่ยค่ะ อ๋อ อ๋อ ตอนสอนเนาะ โอ้ ยูเทิร์นก็ได้ว่ะเถอะ โอ้ ยูเทิร์นใกล้ๆ นี่ตัวเนี่ย เออ โอ้ กว้างอาดลาดดีนี่ เนี่ย บ้านน้องสะใภ้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ที่คน แต่ว่าคนมาซื้อหลายแล้วพี่น้อง ไอ้อิหยังเขาเพิ่นเอิ้นนายหน้าบ่เนาะเธอเนาะ นายทุนค่ะ เพิ่นมาซื้อหลายละ นี่ นี่ แปลงนี่ค่ะ 3 ไร่นี่จนฮอดสุดพุ้นละ มีใบโฉนดอิหยังเรียบร้อยเด้อของแม่เจี๊ยบเนี่ย เราบอกสาวเสริมอยู่ เราบอกสาวเสริมมาเอาอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้าแม่นสาวเสริมมีเงินหลายๆ เนี่ย สาวเสริมสิซื้อไว้อยู่ดิเนี่ย พุ้นน่ะ
โอ้ กว้างอยู่นี่ล่ะ
โอ้ กว้างเด้อ 3 ไร่พุ้นเนาะ พุ้นน่ะ พี่น้องพุ้นน่ะ นี่ละ เข้าไปนี่ละ 3 ไร่ก็สิอยู่ย่านเสาพุ้นละค่ะ จากปากทางไปเนี่ยเนาะ
พุ้นแหละ
โอ้ ตอนสอนพี่น้องถนนน่ะอาดลาดอยู่ เฮาบ่เคยเห็นเนาะ จากตรงนี้เป็นไฮ่นาดินะค่ะ ถนนน่ะคักแน่ ไปไปเนี่ยค่ะ เฮาไปเก็บผักติ้ว พี่น้องอันสนใจก็ลองมาหาเบิ่งได้เด้อค่ะ ที่ทางแถวนี้น่ะ เจริญรุ่งเรืองแล้วก็บ่อยู่ได้อยู่ไกลจากตัวเมือง ขี่ไปอีก 10 กิโล นี่ค่ะ 10 กิโลก็เป็นในเมืองเลย บ่ฮอด 10 ซ้ำนะ ซุมื้อนี้ คันเพิ่นเฮ็ดเส้นนี้แล้วเนี่ยเนาะ เถอะเนาะ อีหลี พี่น้องสนใจก็มาเบิ่งได้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสาวเสริมสิพามาเบิ่ง พุ้นน่ะ เพิ่นแปลงเป็นที่เป็นทางหมดต้นเนี่ยเถอะ โอ้ งามนี่ สอนที่เพิ่นนี่เนาะ ไปเอาผักติ้วเฮาอะ ถนนมาใหม่เนาะค่ะ เพิ่นก็ออกมาอยู่พี้หมดบัดนี้พี่น้อง ชาวบ้านก็เด้อค่ะ กว้างดีอีหลี อ๋อ ถ้าแม่นเฮาอันนั้นก็นาเฮาบ่ได้อยู่ทางนี้เนาะ มีแต่บ้านน้องสะใภ้ล่ะเพิ่นอยู่ทางนี้ ที่ทางแถวนี้ก็ถือว่ามีราคาเลยแหละบัดนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็น่าลงทุน เพราะว่ามันอยู่ติดถนนใหญ่เนาะค่ะ ฮอดบ้านแม่เจี๊ยบละ เบิ่งค่ะ เปิดประตูกันค่ะ นี่เด้ฮอดละค่ะ บ้านแม่เจี๊ยบ <laughs> บ้านสีชมพูตึกจักสั้นพุ้นเนี่ยพุ้นน่ะ <laughs> พืชผักหลายเด้บ้านแม่เจี๊ยบ ตะกี้หลายกว่านี้อีก อันนี้เราปั๊มออกแน่ซื่อๆ อ๋อ พุ้นน่ะค่ะ อันนี้เป็นสวนเถิงตัวไหนเนาะแม่เจี๊ยบเนาะ อู้ สวนลุ่ม นาของแม่เจี๊ยบติด นาของแม่เจี๊ยบติดอันนี้เด้อค่ะเนี่ย ติดถนนใหญ่ เออ
ไปถ่ายทุ่งนาเนี่ยไป
พุ้นน่ะผักติ้วน่ะเนาะ ไปเบิ่งที่กันบัดนี้ เอาไปเอามาได้ไปเบิ่งที่ แม่เจี๊ยบสิพาไปเบิ่งที่ <laughs> แม่เจี๊ยบแล้วอยากให้สาวเสริมเอา
อยากให้สาวเสริมเอา อยากให้ลูก
บ่มีก็บ่ต้องจ่ายซั่นพี่น้อง ดีแท้
ต้องจ่าย
เออ ก็ดีแท้เนาะ โอ้ ย่างมาจนสุดแล้วพี่น้อง มาเบิ่ง <laughs> มันซ้อนเนาะ พอดีว่าแม่เจี๊ยบแล้วว่านั่นล่ะค่ะนั่น สาวเสริมก็เลยพามาเบิ่งพร้อม สาวเสริมก็อยากมาเบิ่ง แม่เจี๊ยบแล้วอยากเอาให้สาวเสริม ก็แม่นสาวเสริมก็พุ้นน่ะ ใหญ่เด้ 3 ไร่พุ้นเด้พี่น้อง ติดปั๊บเลยเนาะแม่เจี๊ยบ ติดปั๊บเลย หน้ามันฮอดเท่าใดนี่ จักร้อย จักเมตร 100 เมตรบ่ กว้างใหญ่อีหลีเนาะ งามอยู่พี่น้อง โอ้ มาเบิ่งอันนี้พี่น้องพุ่นนะ สาวเฉิ่มมาตื่นตาตื่นใจ ถ้าแบบว่าไปทางนี้ด้านหลังเนี่ยเพิ่นเฮ็ดมอเตอร์เวย์ นี่พี่น้องไปนี่อีกประมาณ 2 กิโลเนี่ยค่ะ มีมอเตอร์เวย์ค่ะ มอเตอร์เวย์ใหญ่ๆเลยแหละ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ ออนซอนตื่นตาตื่นใจ ที่งามเนาะ ที่แถวนี้ผู้ใดเป็น อันนี้คันแม่นเป็นนาแม่เจี๊ยบตะกี้บ่เนี่ย นามูลเนาะ บ่แม่นนา
มูล
ไปครับ
มาได้อบัดนี้พี่น้อง เบิ่งดูผักติ้วกำลังโป่งพุ่นน่ะ งามงาม
แต่ยังบ่บานปานใดครับ
แต่ว่าดอกเพิ่นยังบ่บานเนาะแม่เจี๊ยบเนาะ
ยังบ่ทันบาน
โอ้ งามเนี่ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดอกบาน
ดินทาน ดินทาน
เจ้าของก็บ่อยู่หลายมื้อนั่นน่ะ ว้าย ไป ปานเล่นสเก็ตเนี่ยพ่อฝน โอ้ งามค่ะ
งามเนาะดอก
เบิ่งเสี่ยวซุ้มบานๆก่อน
ซุ้มบานอยู่ไส
บ่ ซุ้มก้านมัน
เอาซุ้มใบอ่อนๆเนาะ นี่ก็
ใบมันผือแน่
ใบผือ
เนี่ย
เอาใบมาโลด เอาโลด หูดโลดเด้อ หูดโลดเด้อ อย่าเฮ็ดจั่งซั่น หูดเลย
<laughs>
หูด หูด เอากระต่าลูกขึ้นไปนำ กระต่า
สิบ่กินป่นอีกบ่เนี่ยมื้อแลงนี่
โอ้ มื้อคืนนี่แซ่บเลยเนาะ
ใส่เนาะ ปุ้มใส่กินกับป่นแซ่บ
ป่นกับผักอันหยังกะเถอะ กับหมากกับมัน
สลัดพร้อมเด้อ บัดเมื่อ
เออ เอากระต่ามาเลย กระต่าละเนาะ
สิบ่มีซั่นละเนาะ มื้อนั้นน่ะเพิ่งใส่เนาะ โอ้ย
หาครับ
บ่มี บ่เฮ็ดอันนี้อึดแล้วแม่นบ่
กะอัน มันออกเป็นช่วงแต่แม่เจี๊ยบ คันเพิ่นเอาน้ำเข้านาก็ค่อยออก
ปีกายนี่เฮามาถ่ายดอกขาวชมพูนี่เนาะ
ดอกขาวเดี๋ยวจักหน่อยก็ขาวแล้วเนี่ย เบิ่งเนี่ย เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง มันมีดอกแซมขึ้นทุกงานแล้วค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ตอนนี้อัน เอิ้นว่าอิหยังกันล่ะ มันยังตูมอยู่
ยังตูมเนาะ
แต่ว่าคันเฮาบ่มาเก็บใบนี้ออกก่อนเนี่ย ซุ้มนี่ก็จะแก่เด้ ต้องดอกบ่หลายดอกมื้อนี้ปีนี้นะ บ้านเลยแจ้งคือกัน
เป็นน้ำปี
ดอกบ่หลาย โอ้ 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 งามนี่เนี่ย ซุ้มนี้บ่ออกดอกเลยเนี่ย งาม ผักติ้วเป็นอีหยังที่งามเนาะพี่น้องเนาะ ออกแบบตามซ่องซ่องเลย ดีดี
ซากุระเมืองไทยครับ
เออ แม่น
โอ้ บนเอาน้ำใส่ที่นี่
ซากุระกินได้ครับ โอ้ ทางหลังงามครับพุ่น
งามอีหลี ขาจังละ
รวมเลยเหรอ พุ่นน่ะกำลังงาม
ตาขวมซ้ำพี่น้อง คันกับตาบ่ขวมก็เป็นคนสิขวมมันน่ะ ขาจัง เฮ็ดอีหยังก็ได้ เฮ็ดหยังนิดหน่อยซุมื้อนี้มันเป็นหยังเนาะ เป็นนำกินผงชูรสหลายสิแม่น เพิ่นว่าเด้ค่ะ
มันกระดูกค่อยนะจ๊ะ
ถ้าแม่นว่ากินผงชูรสหลายนี่สิคืออยู่เสริมนี่ พยายามลดอยู่ค่ะ
บ่แล้วกินหวานกินเค็มกิน
กินเค็มกินหยังพร้อมล่ะ เผ็ดเค็ม นัว โอ้ งามนี่ เอาน้ำสีก้อนนี่
นี่เอาต่ำๆนี่ก่อน
นี่ มดมาหาข่อยราคา
บ่ย่าน บ่ย่าน
มีมดเด้อค่ะ
มีมดอยู่บ่ เอ้า
<laughs>
ไปล้างน้ำ
จักได้กับบ่แม่นหยังกินนู้นแล้วบัดนี้ครับ
นี่กินนู้นแหละนี่ทำไม
ผักติ้วเนี่ยติครับ
เออมาไม่เถอะ
ชมกับแม่นั่นแหละผม
น้ำ
ปีนี้เขาถึงเขาตอนมันเรียกติกายมันบ่ล่ะเขาตอนมัน
ปีหน้าพุ่นนะครับเป็นสิไร
ปีหน้าพุ่นเลย
งามนี่งามอีหลีเด้อพี่น้อง
เต็ม
เห็นอยู่บ่เถอะ
เห็นอยู่เถอะ
งามไปหมด
มีแต่ยอดเบิดครับพุ่น
มีแต่ยอด
ดอก
อ่อนก็นี่ก็แซ่บเอ้ยแกก็นี่ให้มันผือก็เนี่ยค่ะหน่อยนึงก็สิแซ่บอยู่คือเก่าแต่ว่านี่ก็แซ่บมันอ่อนอยู่
แล้วแม่ว่าเขาไปใส่เสียงเฮ็ดเนาะซ้ำอยู่เนาะพุกลงแล้วเนาะ
แกงเฮ็ดนี่ทุบลงนี่บ่ต้องอันหยังเลยเนี่ยบ่ได้มะลิหยังยากเนี่ยเห็นบ่พี่น้องมึงดูค่ะ
งาม
โอ้ยหันหลังบ่ได้เด้อค่ะลงไปข้าง
โอ้ดอกงาม
โอ้ยโอ้ย
รุ่นเป็นยังนี่เถอะแต่คิ้วกินครับ
แต่คิ้วกินหลังไปน้อง
เสียวเสียวมันจะ
เกือบตกต้นไม้โอ้ยอ๋อ
ใช่ครับ
อะไร
นี่เด้ยอดเอาตั้มมาบัดนี้
เราเบิ่งดีเดี๋ยวอันจะมันนะอันนี้จะมันเราก็เรียกกตัญญูก็เราเรียนอะไรเราเบิ่งคลิป
อืม
อืม
โป้ง
มันมูนี่ก็เนาะโป้งไปหมดเนาะพักกันเนี่ยฮอดยามนั่นมามันกับโป้งนี่แหละเนาะมันเจี๊ยบแค่ว่ามันบ่อน
แต่ว่า
มันบ่ได้ออกแบบนี้
สุดใหม่อีกได้บาทให้เฮาเด็ดจังซี่แล้วนี่
เออมันบ่ได้ออกน้อยๆจังซี่ซื่อ
เป็นใบโป้งทรงเป็นแซงผู้ได้บาท
พี่น้อง
มันต้องเป็นแต่แซ่บเลยครับ
โอ้งามนี่เนาะ
กองมา
งามอีหลีเด้พี่น้องปีที่แล้วได้เอาไปขายไม่เจี๊ยบมันเนี่ยมันออกหลาย
ข้าวโพดเนาะปีกาย
ขาวจั๊วะหมด ขาวจั๊วะหมด ขาวจั๊วะหมดเลย
จะเรียนอยู่โรงพยาบาลเนาะคนขายเนาะถึงว่า
บ้านเฮาเมื่อวานนี้ผู้ใดร้านใดขายนะเธอ มีอยู่ดิ เออ ร้านนานเนี่ยร้านแม่แพ้วเนี่ยขายนะ
ยอดงาม
ไปเกียร์อยู่สองคนในเบื้องสวนคุณค่ะบ่ได้เฮ็ดอีหยังดอก
คุณโอ้
บ่ได้บ่ได้ซื้อหยังดอก
ยอดดอกกำลังดอกกำลังงามนะครับคุณ
เออ ดอกสวยอยู่ดิเนี่ยนะ
นี่ครับ
ต้องหูดเอาดอกจังหน่อยพี่น้องเห็นป่ะแต่ว่าดอกตูมอยู่เนาะ
ดอกตูมอยู่เสียดายเพิ่น
เอาดอก
อีกจักอันอีกจักอาทิตย์
เก็บแบบนี้เลยเด้อค่ะ
เนาะแล้วค่อยมาก้อทั้งนี้
แบบนี้เลย
พูดเอาแล้วเด้อปีกายนี่ลูกเอาไปแล้วเห็นบ่มันกับปงดอกออกมาหอมอยู่ที่บ้านทรงจริงๆที่นี่
นี่ครับเห็นไหมครับ
โอ้ต้นนี้ก็จะเป็นลายอยู่มันหัวจะเป็นตุ้ม
ตุ้มหลายครับคุณ
มันก็เป็นตุ้มตุ๊บตุ๊บติ๊บอยู่
ไม่ได้ขึ้นแล้วครับบัดนี้อยู่รุมแล้วบัดนี้
บ่ขึ้นละตะกิ้วกินค่ะ
มันไม่ว่าเขาย้ายรักเขาย้ายมา
คิ้วกินซะซึม ได้แกงแล้วไป
ได้แล้ว
พาไปเบิ่งสวนค่ะพี่น้อง
เป็นลูกศิษย์ลง
ลงมาเลย
เอาลง
มาครับมีนางลานอยู่ลงเลย
ลงบ่ได้
ลงได้ปะ ใช่ครับ
ลงได้ ก็ปนเอานั่งร้านมาหาพุ่นนี่เนี่ยก็ไม่เจียมหรอกค่ะนี่ตั้งไว้นี่แหละจังว่ามันอุ๊ยโอ๊ย
จึงได้มาไหมครับ
จะน้อยก็จะได้เอามาอีกเนาะค่ะ งามอยู่
ใช่
คุณน่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ
ขอไปแกงกันนะมันบ่แม่นเลย
เนาะ คุณน่ะไม่เจี๊ยบเนาะ
อือ
งามค่ะเพิ่ค่ะคุณน่ะ อยากนี่ อยากกินม่วมเขาก็ม่วมเขารอดเนี่ย
จ้า
<laughs>
จะบ่ได้ออกกล้องโดนนะ
ไม่เจี๊ยบไม่ได้ออกกล้องโดน
ออกกล้อง
จ้า
กลัวมีอะไรเหรอ
อ้าวนี่ล่ะ
<laughs>
ตาหน่อยนี่จังว่าข่อยบ่อันนั้นบ่
แต่ตานี่มันตั้งบ่อยู่
อันเพิ่นบ่มีดากกันเล็กนะแต่ว่าใส่ดีดีเด้
เป็น อืม อืม
มันอันสูงดี
เนาะนั่นสิ
คันเฮาหิวเนี่ย
คุณเอาไปงานนั่นเนี่ยกองลงงานนั่นเนี่ย มันหน่อยพอๆกับเธอมาที่ เดี๋ยวมากองงานนี่
ดอกผือละ
กองงาน กองงานนี่เนี่ย
เก็บเอาแบบนี้เลย
เดี๋ยวไม่เก็บเอาเนี้ยมากองก่อน
นี่
กองเอางาน
นี่ครับ เอาเต้นยอดเพิ่นก่อนเถอะ
ดอกมันอยู่บ้านบาน
เออมาเบิ่งแน่นี่ครับตาโอ
โอ้ยอดนี่นะ <laughs> นี่
้ พี่น้องนี่คุณ
โทษโทษโทษ
พูดเอาเลยเนาะ
อืม
งามกระดอกกระเดือนี่ผักติ้ว
อืม
นี่นะว่าจะ
ที่นั่นน่ะ
งานกาชาดเปิดนี่เป็นเราซื้ออยู่เถอะ
สิซื้ออยู่
ผักติ้วผักหวานเนาะ
10 บาทมันจะซื้อ
10 บาทเด้อเนี่ยไม่ต้น
เบี้ยละ10 บาท
ที่ไปที่ม้าของต้นนี่เนี่ย10 บาทอยู่งานอนุสาวรีย์เนี่ยมันเทียบซื้อเนี่ย
10บาทสองต้น 20 บาท
รวมมันเทียบซื้อสองต้น แต่ว่าบ้านเฮาผักติ้วบ้านเฮาก็สิบ่ค่อยออกดอกคืออีหลีดิ
ไม่ปลูก บ่เด้บ่คือเขาปลูกเด้บ่คือเขาเอาเพาะมาเด้
บ่คืออันเฮาปลูกเนาะ
เขา
บ่คือเพิ่นเพาะไว้อีหลีนะพี่น้อง
มันบ่คือเด้อ ไปก้นก็บ่คือ
บัดไปก้นเอามาน่ะเพราะฝนบ่ค่อยออกดอกเด้
แล้วก็บ่มีดอกอีก
อืม
อันนี้นี่
แสดงว่ามันต้องเป็นพันธุ์เพิ่นดี
อันนี้เขาพันเขาเพาะมาพวกแห้งแล้วน่ะพันดอกมันน่ะ อืม
อืมดอกกำลังงามผักติ้ว
กำลังงามอีหลี
หูดโลดหูดโลด เพราะว่าซุ้มนั่นกับพอแห้งอยู่จะอาทิตย์หนึง ลูก กะว่ามันยาวอีหลีมันเจ็บเขาสิโถเอิ้นมันดอกมันขาวจุ้งฟูนพุ่นเนาะ
ขาวจน
อืมขาวจุ้งฟูน
งามเนาะ โอ้ยพี่น้องอยากกินกับป่น
เกิดตามธรรมชาติ
เอาละเนาะไม่เตรียมเนาะพุ่น
หืม
มีแต่อยู่ป่ายเถิงพุ่นล่ะเอานี่มันอันนั้นก่อน
หูดก่อนมองมันบานในดอกมันบานเขา
อืม
เอาละ
เอาละ
ได้หลายละค่ะมาดู ได้ไหนบอกทั่วอีกไม่เจี๊ยบเอาให้ค่ะมือนี่พุ่นน่ะพี่น้องสนิทกันเลยโอ้ยน้ำลายไหลนี่เนี่ยค่ะ น้ำลายไหลเป็นอย่างที่แบบว่าอยากกินกับป่นอยากอย่างจังสินะค่ะนี่ล่ะค่ะมื้อนี้กะแล้วเสริมกับมาบ้านไม่เจี๊ยบเนาะค่ะหาพี่น้องมาเบิ้งนี่ล่ะไอ้ไม่เจี๊ยบเราอยากเอาขี้ให้อยู่เนี่ยค่ะอยู่ไปนะนี่กะ
อยากเอาที่ให้ลูกสาว
มาเบิ้งไว้แล้วก็พาพี่น้องมาเอาผักติ้วค่ะเนาะแต่ว่าที่ทางแถวนี้พวกนายทุนเพิ่นกะซื้อค่อนข้างที่จะหมดละค่ะชาวบ้านเพิ่นกะขายเนาะไม่เจี๊ยบเนาะ
กดสิวะ
อืมเพิ่นก็ขาย
คันว่าจำเป็นก็บ่อยากขายดอกค่ะแต่ว่าอันนี้ก็อันนั้นล่ะ แต่ว่าเสริมกับเบิ้งไว้อยู่เนี่ยล่ะก็ แม่เจี๊ยบบอกว่าบ่มีเงินก็บ่เป็นหยัง มาเอา
บ่มีเงินก็บ่เป็นหยัง เอาให้ลูกเอาไปโลด แม่ว่าน่ะ ยามใด
บ่อยากขายผู้อื่นเนาะ
บ่อยากขายผู้อื่น
ไม่ เขาแม่นซื้ออีหลีก็ซ้ำว่าพุ้นเด้ คือจั่งเว้ากันไว้แต่คราวน้อยเนาะแม่เจี๊ยบเนาะ
เออ
เออ
เว้าจั่งใดจั่งซั่นเด้
เว้าจั่งใดเว้าจั่งซั่น
แต่ลูกมาหาแม่แต่ยังน้อยๆ พุ้นน่ะมาน่ะ เว้าไว้
เอาล่ะเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่แล้ว สวัสดีครับ
แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ